นี่นะครับ ย้ายล็อกกันมาแล้วละครับ อ๋อนะ เพราะอย่างถึงย้ายมากันนะครับ มาดูนะครับ ปูนี่มันยอมลงไปลุ่มเลยนะครับ นั่งบน เอาเนาะ ปลาตึงโมเนี่ยดูนะ
ตายแล้ว
มีหมดอะ ดู ดู ปูนแถมเนี่ย เหลืองอำซามปูนเนี่ยดู
ตายแล้ว
ตายดู ปูนเหรอ ปูนแถมเนี่ยดู ตาย ตาย ตายเบิดแน่ ดูเขาละ
ตาย ตาย ตาย
โอ้ย ดวงดีไปดวงดีไง ท่านได้ซื้อบัตรพอควิดเห็นกันเนี่ย มันจะกินก็อันแนวนะ ดู ปลาในทองก็มีดู ปลานิลก็มี โอ้ย ก็ตาย ก็ตาย
มันแมงอย่างนั้นเลยครับ ดู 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 ตาย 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 ตาย
เอ้า แฮะ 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 อันว่าย้ายปุ๊บกินปั๊บ ตายมันสิกะ เอา ของไป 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 ผมไปนั่งลุ่มก็ได้
เออ เดี๋ยวก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
บ่ลอยแหละ
ที่ไหน
น้ำมันเยอะ มันกินแท้
กินแต๊นะเนี่ย พ่อเนี่ย เต็มปากแน่
เออ
เออ เต็มปากแต๊นะเนี่ย นะ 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 เออ อี้ก็มี จ๋ำเป๋น
เอาก่อน
แล้วเอาป๋าไปไว้ไหน ไว้นี่มันก็แตกตึงกะ
แตกตึงกันเนาะ
เอาจอมแหม
จ๋ำเป๋นนะกะ
โอ้ กินแต๊แนวละ เออ ไปแล้วครับ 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 กินไม่กินเนาะ ป๋าอยู่นี่หมด น้ำตื้นมาศอกเดียว
เอาละ
เอา โอ้โห มันกินแต๊เนาะ เอามันโซๆ เลย ใจเย็น ใจเย็น
ตาย กำสอง
โอ้ย กินแต๊ กำ กำ กำ
กำ กำ กำ
เดี๋ยวเว้ย เชียวเว้ย
จะเอาขาดๆ เด้อ ร้อย กินแต๊
บีโอนได้ละ บีมาละ บีโอนได้ละ เขาก็ว่าป๋าจะแตกออกมา เป๋นว่าซ้ำมาตอมอาหารเข้านี่แหม
บ่ได้สอยครับ
สดๆ สดๆ ไปเลย สดๆ ไปเลย
อ่ะ ปล่อยมัน ปล่อยมันจมเลยอ่ะ
เออ ซ้ำเข้าเปาะหมูเหี่ยวติ๊กๆ
เนี่ย
เอามันแต๊ๆ จืด
กามันเอาอาหารเม็ดเล็กตัวเอาพอลุ่มใส่อาหารมาทันแล้วนี่
โอ้ ปล่อยมันเอาเต๊ๆ ปล่อยมันตึงลื่น ลื่นแน่
ลื่นแน่ แต่ว่าที่เนี้ย
ลื่นแน่ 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 ลื่นแน่นอน
ฮะ
เอา ผมก้าว เอาจนได้เด้อ ปิ๊กเรามีธุระแล้วใจกะ เบิร์ดก็ว่ามีธุระแล้วนี่
ครับ อย่าง แม่น พอดีว่าเปิ้นเลื่อนหมดละ
เลื่อนแล้วกะ
ครับ
สุดยอดเลยกะ
เอาหมดดอกไปเลย
กินอยู่ก่อ กินอยู่ก่อ ไหนวะ ทุนหาย หันเลยอ่ะ อ่ะ กินแล้วหัน ว่ามันจูดไปเลย โอ้ อันนี้ให้เต็มปากละ นี่ถอน โอ้
ใช่หรอ จะว่าอย่างนั้น ครับ คุณจะไปตั้ง
เอาจนได้ปลา เอาจนได้ปลาน่ะ เอา น่ะ ค่อยกินอ่ะ ย่อมโจงไปน่ะ ก็โจงแล้ว ก็กินย่อมจอมเตอร์ ใจเย็นได้กะ
อุ้ย โหด โหด
โจงต่อ นั่น โอ้ อันนี้สิตายละ ตึก นี่ เนี่ย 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 เอาจนได้อ่ะ พอละ เอาจนได้อ่ะ โอ้ย ก็ตายก็ตายกัน มันมีนี่หมดอ่ะ 200 โลอ่ะ นับสองเนาะ ตอนนี้นับสองเนาะ
ครับ
เฮ้ย หานี่เบ้ย ให้มันนั่งผ่อเปิ้นละ